กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Shades SPD วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะสำหรับ Speed Pass ซีซั่นนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับบอกเลยว่าคือคุ้มค่ามากๆนะสำหรับการเติม 139 บาทนะครับนี่นะ Speed Pass นะครับก็บอกเลยว่ามีของมากมายเลยนะอย่างเช่นชุดแฟชั่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะนี่นะครับชุดแฟชั่นเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยคือของผู้ชายคือเท่มากนะครับอันนี้คือของผู้ชายนะนี่นะอันนี้คือที่แต่งไว้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวนะครับก็ดูนะ คือชุดมันเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ มันเท่อะแต่ว่าอันนี้คือมาแต่งเพิ่มนะ มาแต่งเพิ่มนะครับไม่ได้มาทั้งเซตแบบนี้เลยนะแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะชุดสีดำนะครับนี่ นะฮะ คือ โคตรเท่โคตรหล่อนะครับแบบสายแบบว่า dark มืดๆอะไรเงี้ยนะสำหรับคนชอบสีดำนะบอกเลยว่าคือ โคตรเท่อะนะครับแล้วก็ของผู้หญิงนะครับบอกเลยว่าก็ไม่น้อยหน้านะแต่ว่าในซีซั่นนี้ก็แบบว่า ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอยู่ไหนแล้ววะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้หญิงนะแต่ว่าทรงผมไม่ใช่นะครับ อันนี้มาแต่งเพิ่มนะให้มันแบบดูเข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คือของต่างๆมากมายเนี่ยคือแบบคุ้มมากๆอ่ะเอาจริงๆนะครับทั้งรถนะทั้งรถคลาส B รถคลาส A แล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับที่ให้มานะครับไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ สัตว์เลี้ยงมันเนี่ยเมื่อลอยอยู่กลางอากาศนะมีโอกาส 22% นะความเร็วสูงสุดของ Mini Boost เนี่ยเพิ่มขึ้น 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ น่าจะโอเคอยู่นะน่าจะดีประมาณนึงเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันตรงนั้นนะแล้วก็Speed Pass มันให้อะไรอีกนะมันให้ Card Holder ด้วยนะครับ Card Holder นี่ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับนี่ นะ Mesha Ara Name Card อะไรสัก <laughs> อ่านว่าอะไรวะ นะครับแล้วก็มันให้หางด้วยนะมันให้หางด้วยนะครับประดับหัวก็คือมงกุฎอันนี้นะ แว่นตานะครับ ต่างหู ข้อมือนะครับแล้วก็หาง นี่ส่วนหางก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือหางสีดำ อันนี้คือหางสีขาวนะครับเท่ไหมเท่นะไม่มีใครบอกเองนะครับ นะ คือเท่มากๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูรถกันนะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Eternal Age นะครับ ก็รถคันนี้คือเป็นลูกน้องของ S Stargazer เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไนโตรนะครับ ก็ไนโตรจะเพิ่มขึ้นอีก 1 วิเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นลูกน้องของ Stargazer นั่นเองนะครับ ก็วิธีการอัพนะเข้ามาตรงนี้นะครับ อัพกลางนะซ้าย ซ้ายนะครับ แล้วก็ซ้ายนะ ก็อัพตามที่มันแนะนำมาเลยนะครับสำหรับแนะนำ Racing นะครับ แล้วก็ skin ของมันตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามี skin นะครับ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ก็ออกแนวแบบ ไฮเทคไฮเทคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเร็วกันนะครับ มา เปิดมา 244 นะครับ Double Boost CWW 306 308.6 นะครับ นี่ แล้วก็ปล่อย 1 วิ ก็เรียกว่า Stargazer ดีๆ นี่เองนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเก็บเป็นแท้งง่ายอยู่นะ เก็บเป็นแท้งง่ายอยู่นะครับ อัตราเร่งก็ไม่น้อยหน้านะ ถือว่าใช้ได้เลย ดีดีดีนะครับ WCW 291 ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ CW 270 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแรงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในด่านนี้นะครับ มิวสิก เจอใครไม่เจอนะฮะ เจอแต่คนโหดๆทั้งนั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า จะสู้สกายวอล์กเกอร์ได้หรือเปล่า สกายวอล์กเกอร์ 2 คันเองนะครับ อย่าไปกลัว อย่าไปหยอง ไป เฮ้ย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  ไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องใช้ เราต้องใช้ตรงนี้นี่หว่า แล้วทำไมเราไม่ใช้วะ ไม่เป็นไร ไปแล้ว ไปแล้ว หลุดแล้ว หลุดเดี่ยวแล้วครับผม นี่มันต้องใช้ตรงนี้นะครับ สำหรับ ECU นะ ไป ยาวๆ โอเค28ที่ทำได้เพราะว่ามี ECU <laughs> ถ้าไม่มี ECU เวลาไม่ลงนะบอกเลย <laughs> นะครับ มาในด่านนี้นะครับก็ซาเกเซอร์ก็ไหวอยู่นะในช่วงมันจะมีบางช่วงที่ ต้องเลี้ยง boost นะครับก็รถคันนี้ก็ช่วยได้พอสมควรนะ นี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องกดตัดเบรกให้ดีนะ วะ <laughs> กดผิดกดผิด เกือบไปเกือบไป ในด่านนี้นะครับ ไม่น่าจะรอด <laughs> โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะด่านนี้นะครับวัวเก่านะมาเก๊าอะไรทุกอย่างนะครับ มาไม่เป็นไร สไลด์ดิฟมาปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ยด่านนี้มันเล่นไงหรอวะ ตรงนี้โอเค เฮ้ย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 อย่าชน ปึ๊บ อุ้ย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอลิสเตอร์อยู่ตรงนี้อลิสเตอร์ มาดึงสติแป๊บโอเค โอเคตามทันแล้วตามทันแล้ว เฮ้ยตามทันแล้ว อะไรวะเนี่ย ตรงนี้แล้วก็ overdrift ตรงนี้ โอเค เออยังชนอีกเหรอ What the fuck เฮ้ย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 รอดว่ะรอดว่ะ ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วเอ้า เฮ้ย <laughs> ชนกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขอโทษคนดูด้วยนะครับที่คาดหวังในด่านนี้นะ ไม่มีนะครับ โอเค ชนะแล้วโอ้ยยัง โอ้ <sighs> เกือบ มาในด่านนี้นะครับ Mermaid Island นะครับในด่านนี้คือ ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะ ลืมไปแล้วหรือเปล่า ลืมไปแล้วว่าลายมันเล่นยังไง แล้วก็ตรงนี้โอเค พอได้อยู่นะ นี่คือเล่นแรงมา เอ้ยไม่ใช่เล่นแรงดิ คือส่วนใหญ่ก็จะเล่นแรง battle นะครับ ไม่ค่อยจะได้เล่นแรงRacing แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นแรง Racing นะครับ เพราะว่าฝีมือตกไปเยอะเลย วะสวยละ โอเคได้อยู่ โอ้โหที่สองตามมาติดๆนะครับทุกคน โอ้ยตามมาแล้ว เขาใช้ Stargazer ด้วยนะ เป็นรุ่นพี่อะครับ <laughs> โอ้โห ที่หนึ่งนำไปนู่นแล้วอะ มาแล้วมาแล้ว โอเค ที่หนึ่งได้อยู่นะครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับรถ Speed Pass ซีซั่นนี้นะครับถือว่า ผ่าน Eternal Age นะครับก็คือเล่นได้หลากหลายด่านนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะหรือว่าใครที่ลองเล่น Stargazer มาแล้วนะครับแล้วก็ลองปรับลายมาแล้วนะก็รถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในสายประหยัดที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า คุณแบบว่ากำลังดูลายอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าลองหา พวก reference ตามกลุ่มนะครับหรือว่า ในสิ่งสนามอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีแต่ละด่านนะแต่ละด่านมันก็จะมีแบบพวกคนที่ใช้ Stargazer ก็เอามาประยุกต์ใช้ในรถคันนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับซีซั่นนี้นะฮะ Speed Pass นะครับบอกเลยว่า แฟชั่นเนี่ยให้ 10 เต็ม 10 เลยนะสำหรับผู้ชายนะ <laughs> ส่วนผู้หญิงเนี่ยน่าจะให้ประมาณ 6 แล้วกันนะครับส่วนรถนะครับให้ประมาณ 8 เลยนะเพราะว่าดีจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Shades SPD ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย